สวัสดีค่ะ กุ๊บกิ๊บและลูกสาวทั้งสองคน น้องเป่าเปา น้องเป่าเป้ สวยน่ารักมาก มีโมเมนต์น่ารักน่ารักออกมาตลอดเลยค่ะสำหรับครอบครัวของบี้ทัศภาคกับภรรยาสาวสวย กุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์และลูกสาวทั้งสองคน อย่างน้องเป่าเปา น้องเป่าเป้ บ้านนี้บอกเลยค่ะว่าทำกิจกรรมร่วมกันบ่อยมากๆ พ่อแม่ลูกได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันอย่างแฮปปี้ แล้วที่หลายคนเอ่ยปากเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า ความสวยน่ารักของสามสาวบ้านนี้ค่ะ อย่างล่าสุดกุ๊บกิ๊บได้พาลูกสาวทั้งสองคนนั้นไปเที่ยวคาเฟ่ที่เพิ่งเปิดใหม่ มีมุมถ่ายรูปเพียบเลย วันนี้เราก็เลยจะพาทุกคนไปส่องความสวยของสามแม่ลูกที่ถ่ายในคาเฟ่นี้กันค่ะ บอกเลยค่ะว่าน่ารักทั้งสามคนเลย มาเริ่มกันที่คุณแม่ลูกสองกันเลยค่ะ กุ๊บกิ๊บในลุคนี้สวยและดูแพงมาก ผิวเนียน สวยละมุน ต่อมาก็พี่สาวคนโตอย่างน้องเป่าเปา ที่ดูโตเป็นสาวมากขึ้น ฉายแววความสวยตามคุณแม่ไปแบบติดๆเลยค่ะ น้องเป่าเปามาพร้อมกับเสื้อสีม่วง พร้อมหมวกไหมพรมสีชมพู น่ารักสดใสมาก ส่งท้ายด้วยสาวน้อยของบ้านอย่างน้องเป่าเป้ ที่แต่งตัวชิคๆสบายๆ ใส่หมวกเพิ่มความเก๋ หน้าตาของสาวน้อยมีความคล้ายกับพี่สาวมากๆเลยค่ะ ยอมใจเลยบ้านนี้เขาหน้าตาดีกันทั้งบ้านจริงๆ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ